คลิปนี้พามาต่อการวางแผงโซล่าเซลล์ครับ ผมใช้สว่านกระแทกไร้สายของมาซารุในการเจาะเพื่อที่จะวางพุกตะปู วางโครงสร้างบนตอหม้อ ผมใช้พุกตะปูซันโคนะครับเบอร์ 8 นะครับ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ 2.5 นิ้วไม่รวมเกลียวในการยึดโครงสร้างวางแผงบนตอหม้อ สว่านโรตารี่ไร้สายของมาซารุตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ผมเลยครับ ทั้งในการเจาะกระแทกแล้วก็สกัดนะครับที่นำมาใช้งานขนาด 20 โวลต์ครับพอเจาะเสร็จแล้วก็ทำการเคลียร์รูเป่าให้สะอาดนะครับ ก่อนที่เราจะเอาโครงมาตั้ง แล้วก็ทำการเสียบพุกเข้าไปนะครับทำการตอกเท่านั้นเองครับ การใช้พุกตะปูซันโก้ตัวนี้มันง่ายครับ เราเจาะรูหลวมนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรครับตัวนี้เราจะตั้งโครงไปพร้อมการจับระดับน้ำด้วยนะครับ เพื่อให้ตัวโครงได้ระดับ จากนั้นก็ทำการยกแผงมาวางได้เลยครับ ในการยึดแผงผมจะใช้เหล็กฉากที่มีรูนะครับ พร้อมใส่น็อตในใต้แผงมันจะมีรูไว้ให้ใส่น็อตอยู่แล้วนะครับ ใส่น็อตที่ตัวแผงส่วนตัวโครงเรายิงตัวสกรูเข้าไปเลยครับ สว่านไร้สายที่ผมใช้ในการยิงคือสว่านไร้สาย 3 ระบบนะครับ ได้ถังขันเจาะกระแทกของมากิต้าตัวนี้รุ่นใหม่นะฮะ อันนี้ค่อนข้างใช้ดีนะครับ ครบจบในตัวเดียว แต่รูของแผงที่มากับแผงมันไม่ได้ตรงกับโครงสร้างผมทุกจุดนะครับ เพราะฉะนั้นบางจุดก็จะยิงสกรูยึดแผงไปเลยนะครับ ออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้สังเกตว่าแผงไม่เท่ากัน เพราะว่าแผงความยาวไม่เท่ากัน คนละสเปค คนละกำลังวัตต์นะครับ แต่ว่าใช้ด้วยกันได้ ส่วนใครที่กังวลเรื่องความแข็งแรงเราสามารถเพิ่มตรงตอหม้อนะฮะ สามารถตีแบบสี่เหลี่ยมแล้วก็เทปูนเพิ่มเติมให้กว้างยาวกว่านี้นะฮะ ก็จะเพิ่มความแข็งแรงได้ และในส่วนโครงของแผงก็สามารถที่จะค้ำยัน 2 จุดนะครับ ก็จะทำให้แข็งแรงเพิ่มขึ้นกว่าเดิม ก็เอาไปปรับแต่งเอาได้ครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็เอาไปปรับแต่งเพิ่มความแข็งแรงนะครับ เพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ